ความนางนี้กินมักไม่อยู่ดงใหญ่
ในปีตี
ล่องเลยไหลอยู่สงสารยาคมบางและยาปองคงยอดจ้องแต่กายาเป็นหินผาหลืบแน่น
ปีก้อยอยู่ไหนปีก้อย
เป็นตีน้ำจืบจึมจำดอยดงตันเมื่อเจ้าเป็นตีพระเจ้าบ่ไว้ศาสนา ขออาลังเจิญสามทิพย์สองปันแห่งเจ้าจุมมา มา เปตวะตินสากาลังสามทิพย์สองขวัญนินาเลยเจิญกินปลามาหากินข้าวขาวน้ำอ่อน
นั่งนี่
ข้าวหนึ่งสุกอ่อนกินล้ำของกินมีเหลือหลายปุ่นไฟ
นั่งดึงอยู่ นั่ง
มีตังไก่ต้มตกแต่งไว้เป็นกูอยู่งามดีมีตังกัดตะลีกอยอ้อยหวานจ้าจ้อยกินลำดี ของกินมีหลายมากินปลาหมากนานาตกแต่งดาวไว้พร้อมเปื่อจักเหือสามสิบสองขวัญ แห่งเจ้ามาหนังหลอมทาดากินของเจียนกินมีจู้เหนียงมีตังเครื่องรับรองตน สามสิบสองขวัญมงคลแห่งเจ้าขวัญเก้าจุงมามวนกุดหนักน้ำทรณีและไอสวน เจ้าบ่สมควรควรจักไปอยู่ตัดตีอยู่นั่นมันเป็นนาเลยเป็นเหวหอมห้วยเป็นผาลิงช่วยเหมือนดงดำ ขวัญเจ้าอย่าไปเมินนานเหนือนจ้าจงปอกนาคืนมาก่อนเติบมามา มากินมาว่ามาเจ้ามาเหี่ยวมาเสียงกูเก้ากูขวัญแก่กูกูนอนกระตุ้มขนมมากินมาขนมม้วนกินแล้วก็คืออยู่กับเนื้อกับตัวกับหัวกับคิงกับเจ้ากับตัวมาเสียงกูเก้ากูขวัญให้อยู่อยู่มันกันยืนพยาธิอาปาเบียดเบียนกันมาตายให้อยู่อยู่วันนี้สุขภาพคนละติเก่งกล้าแข็งแรงกิน
ตึ้งติ๊กไหว เต้าน้อยที่เกิดจับแขน
กินข้าวกับกล้วยกับหวานเหมือนน้ำตาลเหมือนอ้อยมากินมาว่ามาเจ้ามาเหี่ยวมาเสียง
น่าจะจับแขนมา
ออกกล้องนี่
ออกกล้องออกกล้องนี่นะ
ฮะ ว้ายว้ายตั้งเฮียเนี่ยตั้งเฮียเนี่ย
สตังค์เฮีย
ตั้งเฮียตั้งเฮียเนี่ย
คนคนแฮ่
ออกกล้อง
ไปก่อน
ตั้งเฮียตั้งเฮียเก็บตังเก็บตัง เออ
แต่
เออ
ไม่ไม่หอมป้อมบ่เราบ่กินมาว่า
มันเป็นไงเป็นไงเนี่ยเนี่ยของ ของกูเด่น มึงเด่นเนี่ยมึงเด่นเนี่ย
สักอย่าง
เดี๋ยวมานั่งเนี่ยมานั่งนี่เฮ้ยอย่าว่าดีนะว่าดีกับหมอน
หน้าที่เขาที่แปลงงั้นมาแปลงหมาแปลงอย่างนั้น
นั่งนี่อยู่ นี่อยู่
เอาเนี่ยขยุกขยุกขึ้นเนี่ย
มากินน้ำเหล้าขาวๆมือหอมป้อมบ่เราม้วนมากินมาว่ามาเจ้ามา
เนี่ยขยุกขยุกมาหามันยังตาหัว
เกาขวัญ เหล้านี่นามันก็เป็นเหล้าเป็นไงแต่กำลำก็ลำหวานก็หวานเหมือนน้ำตาลน้ำอ้อยกินมีอินทรีย์อินทรีย์เก่งกา
เออ ติดเนี่ยกับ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 ไอ้นั่น เอาตังไปฮือเปิดเอาตังใส่ปากเปิดกับกับกับ
กินให้มีอานุภาพแข็งแรงขอเชิญขวัญเจ้าจุ่มมากินมาว่ามาเช้ามาสวยนี่เสียงหัวเกากูขวัญจีน
หัวมันนั้น พอมามีเอานั่นคนเต่าเต่ากันนี่นี่เป็นมียิ่งหัวอย่างเอาแข่งวันเงี้ยไม่อุ้ยมัน
แต่มาเจ้ามันไก่ท่านหมุน
โอ้ย น้ำเป็นบ่อทิพย์แก้วกว้างดีงามสังเวยมีบ่ขวัญ อุตตกังจาลาจาลังน้ำนี้น้ำมันเป็นน้ำบ่แก้วใสบ่แล้วจึงกิน มันเกิดจากหินสีมาก้อนใหญ่น้ำนี่มันเป็นน้ำแก่ไข่พญาอินทร์คนใดได้กินก็หายพญา
นั่นน่ะถ้วยได้อยู่บ้านฮะ
เท่าหลังหลาดชะลาหัวเขาป้อนไปงอไปลืมถามบ่ได้ยินเสียงขานปากตอบเอาน้ำนี่เขาหลอกก็ได้ยินเสียง
ไปวางหันย้ำ ย้ำยกถ้วยนั่นออกยัง
หาเหี่ยงเปียงบ่ได้เจ้าจงตักมาไว้เจ้าอย่าได้ไปกินน้ำยังหุยมันสาบมินไม่ตอง ไปกินน้ำยังหนองมันสาบเหม็นเหี่ยวจ้างขอเชิญขอนเจ้าจุ่มมากินน้ำบ่อทิพย์แก้วกวางใสดีงามนี่ก่อนเถอะ เจ้ากินน้ำกินน้ำสำราญ แล้วก็มาเกี่ยวมากินจูสูบบุหรี่อมเมียงมีนี่ของพ่อพอละมวน หวังเสียงเหวยมีเสียงเขาขวัญ
ในพี่หนุ่อยู่ในพี่หนุ่ รู้จักกับพี่หนุ่ รู้จักแกเนาะมาเมื่อไรก็มาหันตั้งแต่นำ
ดอกไม้เตียนก็มีลูกเต้าหลานเหลนญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคนก็เตรียมไว้ถึงมาขวัญของแม่เผยยศลาเนี่ยก่อนตื้อก่อนว่างหรือว่าเฮาเสวยอันใดก็ดีขอดอกไม้เตียนมาถึงมาเข้าขวัญเป็นแต่เข้าแต่ขวัญอันใดก็ดีขอขอสู่มาเข้าขวัญของแม่เผยยศลาตั้งแต่นี้ไปหน้าขอให้แม่เผยแม่อุ้ยเผยยศลาอยู่ดีมีสุขขยันอากาศมันมาไกลมาไกลมีอยู่มันขยืน เพื่อเป็นลมโพลมใจแก่ลูกเต้าหลานเหลนสืบต่อไปให้มีอายุวันนะสุขภาพที่เก่งกล้าแข็งแรงทีม อุ้ยเอาใส่นี่ก่อน
เออ อืม
กับกิบจับแล้วอ่ะ ยังกับกิบเนาะ
กินมันใส่ไปเสียงมันจะล่นมือ จะเสียง
ถ่ายถ่าย
แม่ไหวไหวไหวมันจะทับมือ
เปิด เปิด
โอ้ยยา
มามา มามัมนะมามัมนะ
มัมนี่จะกินเนาะจะกินเนาะจอดมีก่อนนี่จอดไหนนี่มีก่อนนี่ จอดไหนนี่มีก่อนนี่ หืมตรงไหนนี่ดู
หรือมีจ้อน
มีจอดว่ะ มีจอดไว้ไหน
จ้อนเป็นไงเหีย
หืม
เอ้ยจ้ามันอยู่หลุมพุ่น
จ้อนจ้อน
จอดไหนมัมมัมล่ะ
จ้อนนะมัมมัม
ก็นั่นแหละเอาจอดกันเนาะ
แว่นอ่ะเออแว่นนั่นน่ะแว่นอ่ะ มันจะย่ำเจ้าแก้วไปวาง
จอด เดี๋ยวเดี๋ยวเราจอดแล้วเราจอดแม่ไปเอาจอด
เอา
แม่เอาจอด
ไว้
แล้วแล้วแล้วนั่งนี่ล้อนั่งนี่ล้อ แม่เอาจอดนะก่อน มัมมัมแล้วได้มัมแน่ครับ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 ยังมันยังมันยังมัน หันหันโอ้ยอร่อยจังเลย ยังรอรอแม่เอาจอดมาก่อน ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนรอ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  รอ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  รอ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 มา ไป เร็วเร็วเร็วไปไปไปย่างไปย่างไปย่างไปพ่อจะไปส่งเร็วค่ะย่างไปหาแม่เลย เร็ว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  เร็ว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 
สิบแปดขึ้นไป
สัพพตะสัพพตาสัพพะเคราะห์สัพพะภัย เคราะห์ไปไหนคือถอนออกเคราะห์ไปนอกคือหนีเคราะห์ลาวีแก่ตาเคราะห์ตั้งหลังอย่ามาตาเคราะห์ไปนาอย่ามาติด เคราะห์ปาพิษเป็นตัวเคราะห์ไล่ตัวสักกันเคราะห์ไหลอันใดสิ่งก็คือดำม่วนกาไกเคราะห์จังไรติดแปดเคราะห์ฝ่าแปดติดหน เคราะห์ไปบนไล่ซ้ำเคราะห์ไล่พำหิงสาเคราะห์นานาไหลลากเป็นพิษป่าพิษกรรมเคราะห์เป็นลำมาไกล มีตังเคราะห์เจ็บและเคราะห์ไหม้ก็คือแปดหนีไกลคือตกไปเจอไฟคือไหลไปเจอน้ำ คือตกไปจอยเส้นไหมคือไหลไปจอยเส้นใดคือยงอย่างง่ายไปสู่เมืองผี ข้าจักดาบเคาะฮือหนีข้าจักตีเคาะฮือแล่นโดยทิพมนต์แก้วแก่นอาคมแห่งพระศรีอุดมสมวิเศษ
มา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 แล้ว
พระพุทธเจ้าเทศไว้เป็นคาถาว่าสัพพะทุกขาสัพพะพยาสัพพะโลกาวินาศสันตุเต
ฮอบได้กิน
อย่านั่นนั่นสีไฟอย่างนั้น
เออนี่เออเคยเวลาให้ก่อนนี้ให้กันนี้ดีกว่าเขาเออนี่เออเคยเวลาให้ปีเก่าก็หลงพ้นไปแล้วปีใหม่แก้วปีเมื่อปีใจสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็มาสู่จอดถึงลูกเต้าเข้าปั้นหลานเหลนอยู่ญาติพี่น้องจุคู่จุคนก็บ่ลาสิยังหีบ่ลีสิยังหอยก็ด่าขอบด่ากัวมาสู่เข้าต้องปันให้ผู้ข้าไม่ห่อปันกันแม่อุ้ยเคยเวลานี่ผู้ข้าก็ห่อปัน
โอ้เฮ้ย
ผู้เวลามาแล้วมันมือแก่นะ
ข่าวเนี่ยปีเนี่ยปีจะนั่น
ตั้งแต่นี้เป็นนะ
ปีจะนั่น
ก็คือแม่อุ้ยเคยเวลาจงอยู่ดีมีสุข
เนี่ยปีจะนั่น
อาญาอาปานอันใดก็บ่ดีมาไกลมาไกลมีฮือมีอายุมันขวัญยืนเพื่อเป็นลมโหลมใจแก่ลูกเต้าหลานเหลนสืบต่อไปฮือมีอายุ
เนี่ยปีจะ
วรรณะสุขภละที่เก่งกล้าแข็งแรงฮือมีเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขภละทุกประการจริง ยันตุนิมิตังอวมังกลัญจโยจามันนาโกสกุณะสัสโตวะปะกะโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาวินาวินาสมินตุยันตุนิมิตัง อวมังกลัญจโยจามันนาโกสกุณะสัสโตวะปะกะโหตุสุปินังอากันตังธัมมานุภาวินาวินาสมินตุยันตุนิมิตังอวมังกลัญจโยจามันนาโกสกุณะสัสโตวะปะกะโหตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาวินาวินาสมินตุสปิติโยวัสตุสปะโลโกวินัสตุมเตภวัตวันตรายโยสุขีติกานุโกภวะอภิวา
เนี่ยปี
หนาติลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตโลธรรมาวัฏันติอายุวันนังสุขังพลังอายุติกาภวันตุเต โอ้นั่นไม่เออเหยจุลามะ จะมามัดมากว่าวันอยู่สามสิบสองวัน สามสิบสองวันมาอยู่กับเนื้อกับตัวกับหัวกับทิ้งกับจอกับจอมนี่เสียง เขาผูกพันพญาอาปาอันใดจะไปมามากันมากาย อยู่ดีมีสุข เป็นโพลมใสแก่ลูกเต้าหลานเหลน
ในเผาอยู่ในเผารู้จักกับเผา
มีอายุวันนะสุขะภละที่เก่งกล้าแข็งแรงจร
อืมแม่นิ
ง
สีเผาเนี่ยสีเผา
ใจยะตุภวังใจยังมังกลังใจยะสิริธนังลากังสุติภกัญญังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยัสสวัสตวัสสา
ไอ้ปลาปังเนาะ
จะอายุจะสิวะสิทธิภวันตุเตสัพพิติโยวิวัสตุสัพพะโลโกวินัสตุมเตภวัตวันตรโยสุขีทิกายุโกภวะวิวา
ในจับ
ธนาสิริทุนิจังวุฒาปจายโนจัตตโลธรรมาวัฏันติอายุวันนังสุขังพลังพุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษา ครูบาอาจารย์ยารักษาปิตามลารักษาจัตตโลธรรมาวัฏันติอายุวัน
อันแล้วหน้าเดินปลาอยาก
แฮ่น่ะ
นังสุขังพลังอายุติกา
นั่งอยู่
อยากจะไป
ภวันตุต
จ้ำมันเลยนะ
ไปมามัมที่แม่ฮะแน่
ิ
มันเล่นน่ะมันจะเล่น
แม่เจ้ากินตัวผมกินนี่
แห้งเงี้ย แต่อย่ามันเงี้ย
ยับกันยับกันยับกันมามัมมันยับกัน มาแล้วเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยว มาแล้วเดี๋ยว มาแล้วเดี๋ยว